เป็นอีกหนึ่งคู่รักในวงการบันเทิงที่ยอมรับว่าแอบคบกัน ต้องบอกเลยว่าถูกจับตามองเรื่องความสัมพันธ์มานาน สำหรับคู่ของพิชญ์ กาไชย กับมารี เบรินเนอร์ งานนี้ฝ่ายชายก็ได้ออกมาเปิดใจครั้งแรก ยอมรับว่าแอบคบกันมานาน ถึงแม้ว่าแฟนๆจะจับสังเกตมาสักพักใหญ่ กับความสัมพันธ์ของพิชญ์และมารี ว่าตกลงแล้วสถานะคืออะไร แต่ก็พอเดากันออกว่าคู่นี้แอบส่งความหวานมาให้กันบ้าง แม้จะไม่มีรูปคู่ และล่าสุดเป็นการเปิดตัวครั้งแรกของพิชญ์และมารี โดยพิชญ์ก็ได้ให้สัมภาษณ์ครั้งแรกแบบไม่กัก ยอมรับว่าคบกับมารีมานานกว่าหนึ่งปี ล่าสุดทำเอาแฟนๆ รวมถึงเพื่อนๆคนบันเทิง แห่แซวกันยกใหญ่ เนื่องในวันเกิดของสาวมารี ปีนี้ก้าวสู่เลขสามแล้ว งานนี้หนุ่มพิชญ์ก็ได้เซอร์ไพรส์ด้วยภาพคู่หวานๆ โพสต์กลางอินสตาแกรม พร้อมคำอวยพรแฟนสาวว่า Birthday Girl ถือเป็นการเปิดตัวออกสื่อครั้งแรกอย่างชัดเจน เรียกได้ว่าทำเอาแฟนๆ เฮลั่นด้วยความดีใจ และแสดงความยินดีกันอย่างมากมาย